สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาใส่เบ็ดกบ มาใส่คำพดพี่น้อง นึ่งข้าวกำลังสุก ลองใส่เบิ่ง ผมบ่เคยใส่จากเธอ ตอนที่อัน <laughs> ตอนที่อัน ตอนที่เฮาอัน เกี่ยวข้าวแล้วนะครับบ่เคยใส่มีแต่เคยใส่แบบนี้ มีแต่เฮาเคยใส่แบบ มีกกข้าวนะ นี่คือขี้กระเดิน <laughs> บ่มีนะใส่ใส่กระโปรงมะพร้าว <coughs> ลองใส่เธอทำอิด
หนีมัน
สิหมดอยู่บ่ ฮะ
หนีมันเลยจ้ะ
ที่นี่ บ่หนีแล้ววะ เธอทำอิด มันมาเด้อ เข้ากับกำลังเกี่ยวมือเช้านี่ จ้างคน จ้างเขาเกี่ยวฮะ สิบปลาย สิบปลายคน พอดีบอนั้นซ้ำ บอบอเทงซ้ำไปจังได๋ ผู้ โกหุง น้องโกหุงอ่าใช่แล้วสิที่ยำบ่หมด อีนะฮะบ่ เจ็ดกว่า ไก่ผีวิสาเนาะผีวิสาอยู่นี่ คันผู้เดียวนี่บ่กล้า <laughs> บ่กล้ายามกลางคืน ใส่สองคน มัดหนึ่งจ้างเขามัดหนึ่ง สี่ร้อยสี่ร้อยกีบ ยันฝนตกห่ำกับพระพุทธ เมื่อเช้านี้คือผ้าดัง มืดก็มืด คิดว่าสิตกห่ำแล้วพอดีสิได้ยก สิได้ย่อนี่ ย่อ คอนเข่า
ปลาซิวหลาย
น้ำจักจากหลังบ่ได้นับเลยเกี่ยวข้าวเป็นดอนจงเว้นเป็นดอนเป็นดอนข้าวนะข้าวป่นข้าวปุบ่ได้เลอะซะข้าวปุบ่ได้เลอะ <coughs> ปลาใหญ่บ่เห็นเลยมันไปใช่แล้วตอนท่านได้เกี่ยวข้าวนั้นเสียงได้ยินเสียงบอนแซวๆบัดเกี่ยวบ่เห็นเลยบ่เห็นปลาจักโตบืนนี้ปลาตอนก็บ่ได้กินปีนี้กินสองสามโตสมว่าบ่ได้กิน <laughs> เสียไปเบิ่งขี้กระเดินขี้กระดักขี้กระเดินเขาก็เสเบ็ดคือกันพอข้าไปจ้ะบรรยากาศทรงค่ำๆเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นสอง อี พี อี พี หนึ่งนี่ตอนใส่ อี พี สองนี่ยามตอนกลางคืนพี่น้องข้าวเฮานี่ก็อีกประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อก็สิมัดข้าวยามฝนตกห่ำมัดคนเข้าไปปลาอยู่เหินอยู่บ้านพู้น เพราะว่าปะอยู่นานมันยาก กับอยากได้เพิงเนี่ย อยากได้เพิงเมื่อให้ ไว้ให้ควายกิน ยาม ฝนตกนะก็เลยเอาเข้าไปนั้นพุ่น เข้าไปปั่นอยู่อยู่บ้าน มื้อนี้ก็เก็บพร้อมมาเรียบร้อย โคม สองอัน ใส่แล้วสิไปอยู่เถียงนี่ เถียงเฮาเองอันนี้ เดี๋ยวไปเอา เอาอย่างรัดหน่อย เอาโคมไปปะอยู่ที่ก่อน ไป มืดคัก สำหรับ อี พี หนึ่ง จบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวขอโตใส่เบ็ดก่อน เดี๋ยว เบิ่งต่อ อี พี สองกันหน่อยบ้านเฮายาม